ก่อนไปรับชมคลิปขอฝากกดคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ร้าน Crystal Shop ร้านเติม Robux ระบบ ID Pass และ VIP Server เปิดให้บริการผ่านแฟนเพจ Facebook และเว็บไซต์ crystalshop.com นอกจากนี้ยังมีบริการรับกดผลกด game pass ใน map Blox Fruits และ King Piece รับกดเพชรใน map All Star Tower Defense และยังมีบริการรับฟาร์มใน map Blox Fruits อีกด้วย ท่านใดสนใจใช้บริการก็ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ หากคุณกำลังมองหาร้านรับฟาร์มเกม Roblox ผมมีร้านมาแนะนำร้าน Edit My Shop ร้านรับฟาร์มเกม Roblox มีบริการรับฟาร์มหลาย map ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits MAD City BOKU NO King Piece และรับกดผล game pass ใน map Blox Fruits รับกดเพชร map All Star อีกด้วย เพียงแค่เข้าไปที่ Facebook search คำว่า Edit My คุณจะเจอร้านที่มีโลโก้สีเหลืองที่อยู่หน้าแรกของ feed จากนั้นกดปุ่มส่งข้อความเพื่อเริ่มต้นการใช้บริการได้เลย และในตอนเย็นของทุกๆวันจะมีผลไม้ปีศาจจาก map One Piece Legendary มาวางจำหน่ายที่หน้าเพจอีกด้วย และทางเพจยังมีรหัสสุดโหดของ map Blox Fruits มาวางจำหน่ายอีกด้วย ท่านใดสนใจใช้บริการก็ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ร้าน Hope Store มีบริการรับฟาร์มเกม Roblox ใน map ต่างๆ รับกด game pass ใน rate สูง และยังรับเติม Robux ในระบบ VIP Server สูงถึง rate 7 ท่านใดที่สนใจสามารถใช้บริการได้ที่เว็บไซต์ hopestore.com ได้เลย ลิงก์ร้านก็อยู่ที่ใต้คลิปนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แบบ King Legacy นะ ซึ่งในคลิปนี้นะครับพี่ก็จะมารีวิวผลปีศาจใหม่นะครับผมได้ข่าวว่ามันเข้ามา 2 ผลนะก็คือผลควันนะครับผมแล้วก็ผลแมมมอสนู่นนะครับ <laughs> โอเคก็ก่อนที่เราจะไปซื้อนะครับพี่ขอลองสุ่มดูก่อนดีกว่าแล้วกันเนาะเพราะว่าผลหนึ่งค่อนข้างแพงนะครับ ร้านขายผลอยู่ตรงแถวๆนี้ปะ แป๊บนึงนะครับ โอ้ผลเพียบเลยตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นร้านสุ่มผลนะโอเค แล้วร้านขายผลล่ะ ร้านขายผลอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ปะ อ๋อร้านขายผลอยู่ข้างหน้าตรงนู้นเหรอครับ ใช่ไหม จำไม่ได้แล้วไม่ได้เข้ามานานนะครับ อ่ะเฮ้ยผลอะไรอ่ะ อันนี้ผลอะไรอ่ะผลหนามเหรอ เฮ้ยผลหนามพี่ก็ยังไม่เคยรีวิวท่านผู้ชม ใช่ไหมเดี๋ยวขอรีวิวผลหนามในคลิปนี้ด้วยเลยละกันนะครับ อันนี้น่าจะเป็นผลหนามเนอะเพราะว่ามันอัปเดตมารอบที่แล้วปะ ไม่รู้ลองกินดูนะครับ อีท ใช่ไหมผลหนามใช่ไหม อ๋อครับผมผลหนามนะฮะ ก็อันนี้ skill <laughs> อันนี้ skill Z ของผลหนามนะครับ อันนี้ skill Z มันล็อกเป้าเหรอ ใช่ไหม อ๋อ skill Z ล็อกเป้าท่านผู้ชม แล้วก็อันนี้ skill X นะครับผม โอ้ยกดค้างได้รัวๆเลยแล้วก็อันนี้ skill C โอ้เท่อยู่นะอันนี้ skill V เอ้ยเจ๋งดีอ่ะท่านผู้ชม เฮ้ยพี่ว่ามันเจ๋งดีนะผลหนามแล้วนี่ถืออะไรเนี่ยเอาถือผลอะไรมา เฮ้ยผลหนามเจ๋งนะเดี๋ยวขอไปลอง test กับบอทดูหน่อยแล้วกันนะครับ เปิดฮาคิกดอะไรนะ JK โอเคก็ตอนนี้เปิดฮาคินะ เดี๋ยวลองดูกันนะครับผมเดี๋ยวขอทดสอบผลหนามหน่อย ลองกับบอทตรงนี้แล้วกันนะครับ อันนี้ skill Z นะครับผม skill Z ชึบ โอ้โหยิงแรงไหม บอทเลือดมันน้อยเมื่อกี้อันนี้ skill X เฮ้ยแรงอยู่นะ โอ้ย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 โดนช้างขวิด โดนช้างขวิด โดนช้างขวิด อันนี้ผลใหม่นี่ไปช้าง ช้างโดนไหม ไม่โดนเหรอไม่โดนโจมตีเหรอ โอ้เราโดนสวนด้วยดิ ไม่ stun เนาะไม่เหมือน Blox Fruits นะครับถ้า skill V อ่ะคือมันจะ stun แล้วก็ลากบอทไปเนาะ เฮ้ยโดนโจมตี อ๋อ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  <laughs> โดนโดนโดน ถอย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  ถอยถอยถอยโอ้ยโอ้ยโอ้ย ยิงยิงโดนตาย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 เอาให้ตายเอาให้ตาย เราตายก่อนเกือบแล้ว โอเคโอเคครับผมก็เดี๋ยว ขอดูราคาผลปีศาจก่อนแล้วกันนะครับ ขอดูราคาผลปีศาจที่มาใหม่หน่อย โอเค ผลมาใหม่นะครับก็มีผลสโมก กับผลแมมมอสเนาะ 1,850 Robux นะครับ สำหรับผลแมมมอสเนาะแล้วก็ผล smoke นะครับ เอ้า ผล smoke ซื้อได้เงินได้นี่ โอ้2.4 ล้านเองนะครับ 2,400,000 โอ้เดี๋ยวไปลองสุ่มดูก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวไปลองสุ่มดูก่อนนะครับ หรือว่าไม่ต้องสุ่มซื้อเลย ซื้อเลยดีกว่า 2,400,000 ได้ smoke มาแล้ว ตอนนี้เราก็ใช้ผล smoke แล้วท่านผู้ชมไม่ต้องเสีย Robux ซื้อถาวรนะครับมาเดี๋ยวเรามาดู skill ของผล smoke กันดีกว่านะครับ อันนี้ skill แรก skill Z นะครับ โอ้หมัดควัน โอ้มันน่าจะปล่อยแบบพุ่งออกไปเนาะ แล้วก็อันนี้ skill X อุ้ย <laughs> ไปโดนเขาด้วย ตุ่ม ใครมาขอเพื่อนน่ะ <laughs> ลุมเมื่อกี้เขาโจมตีเรา อุ้ยโจมตีไกลอยู่นะท่านผู้ชม โจมตีไกลอยู่นะครับ ตุ้ม ตุ้ม วิแรงอยู่นะ อันนี้ skill C โอ้อันนี้ skill V ตุ้ม ดีเลย ซ่าเขาดิซ่า ซ่า ซ่า มาดิ <laughs> skill V คือ skill อะไรนะ ขอดูอีกรอบนะครับ skill V อ๋อ อ๋อ อะไรอะ แลกของเหรอ มาแลกอะไรอะ ต้ม ต้ม ซี่ ปุส อะไรเนี่ย <laughs> อะไรเนี่ย จะเล่นเราเหรอ ไม่น่าใช่แต่ตัวน่ารักดีนะ ตัวน่าจะ <laughs> น่ารักดีนะครับ อันนี้ skill Z อันนี้ skill X อันนี้ skill C อันนี้ skill V เฮ้ย skill C แรงนะ skill C แรงนะครับ ไปไหนละคนห้าวๆเมื่อกี้ อยู่ไหม ไม่อยู่นะครับ ใช้เคลื่อนที่ก็ดีนะ skill V นะครับ ไปไวอยู่ ชึบชึบ แต่ผลปีศาจเพียบอะตรงเนี้ย มีผล smoke ไหมผล smoke หน้าตาเป็นไงไม่น่ามีนะผลใหม่น่าจะโดนเก็บแล้วนะ ผลพักก็ไม่มีได้ข่าวว่าผลพักเขา revamp ใหม่ด้วยนี่ใช่ไหม ไม่มีผลพานะครับโอเคเดี๋ยวเราสุ่มบ้างดีกว่านะเพราะว่าเผื่อจะได้ผลแมมมอสนะครับมาเดี๋ยวลองสุ่มดูแล้วกันนะครับ สุ่มได้ gem เนาะ23 gem นะครับ gem เหลืออยู่ ผลสุดท้ายแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะได้ผลอะไรบ้างนะครับ ปึ๊บ อ่ะ ชึบ ผลไดโนเสาร์นี่มันสีอะไรนะ ผลไดโนเสาร์นี่มันสีม่วงใช่ปะครับ อันนี้ผลยีราฟ ผลระเบิด ผลยีราฟ กดทิ้งไม่ได้อ่ะทิ้งอย่างนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็อันนี้ผลเห็ด ผลมนุษย์ ผลระเบิด ผลยาง ผลอะไรอ่ะ <laughs> ผลเลิฟ ผลทราย ผลหิมะเก็บไว้ก่อน ผลหมาป่า ผลอะไรเนี่ย ผลยีราฟผลยีราฟทิ้งไม่ได้เหรอเฮ้ยนี่ไงผลควันท่านผู้ชม ได้ผลควันมาแล้วนะครับ อ๋อเห็นรูปร่างหน้าตาผลฟันแล้ว อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองเดี๋ยวแป๊บนึงนะ โยนไปก่อนพวกนี้โยนไปก่อนนะครับ <laughs> มีคนมายืนรอผลปีศาจ มีคนมายืนรอผลปีศาจ อันนี้มีผลหิมะแล้วก็ผลควัน ผลนี้ทิ้งได้ไหมทิ้งไม่ได้ ได้ผลควัน2ผลเลยท่านผู้ชม ได้ผลควันมา2ผลนะครับ ได้ผลควันมา2ผลอันนี้ผลหิมะอันนี้ผลควันอันนี้ผลควันอันนี้ผลเลิฟ อันนี้ ผลอะไรผลหมาป่าเหรอ อันนี้ผลอะไรอ่ะ อันนี้ผลอะไรอ่ะ ทิ้ง ทิ้งไม่ได้แป๊บนึงนะ อ่ะเอาผลออกมาก่อน ชึบ ชึบ อันนี้ผลนี้ทิ้งไม่ได้เหรอ กด drop โอเคตอนนี้เราได้ผลควันมา2ผลนะครับ ได้ผลควันมา2ผลแล้วก็ ทำไมอ่ะทำไมถึงเด้งมาอยู่ที่เราอ่ะ มีผลควัน ผลหิมะ เอาไปผลหิมะ <laughs> อันนี้ผลอะไรอ่ะผลสายฟ้าเหรอ <laughs> คนนี้ได้ไปอีกแล้ว อันนี้ผลสโมก ผลสโมก <laughs> คนนี้ได้ <laughs> เก็บไปหมดแล้วมีคนเก็บไปหมดแล้วอ่ะเห็นรูปร่างหน้าตาของผลสโมกแล้วนะครับผมเป็นแบบนี้นะ นี่ผลสโมกเป็นแบบนี้ <laughs> ตอนนี้คือผลสโมกนะครับ โอเค ก็ เดี๋ยวเราไปซื้อผลไอ้นั่นกันดีกว่าเนาะ ผลแมงมอสนะฮะเพราะว่าผลสโมกเรารีวิวไปแล้วนะครับ ก็ผลแมมมอสนะราคา 1,850 Robux นะครับ จึ๊บ อีท โอเค โอเค ตอนนี้เราก็ได้ผลแมมมอสมาแล้วนะ อันนี้คือ skill แรก skill Z skill Z อันนี้ skill X อันนี้ skill C เข้า safe zone ก่อน เข้า safe zone ก่อน อันนี้ skill V แปลน <laughs> ก้านกล้วย ช้างช้างช้างก่อนกล้วยช้างก่อนกล้วย <laughs> คนเพียบเลย อันนี้โจมตีธรรมดานะครับ โจมตีธรรมดา เดี๋ยวขอลอง test ดูหน่อยแล้วกันเนาะ โจมตีธรรมดา เฮ้ย กวัดแกว่งงวง ไม่ นี่ โอ้ย โดน skill Z ตุ้ม skill X ตุ้ม skill C ช้างควิด skill V อ๋อ skill V คือเปลี่ยนร่างนะครับ ตุ้ม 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 โอเค ประมาณนี้ โหดไหม เฮ้ย โดนฟัน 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 ชึบ ชึบ ข้างล่างคนเยอะ เดี๋ยวขึ้นไปตีข้างบนดีกว่า ชึบ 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 เปิดฮาคิ อันนี้ skill Z ตุ้ม อันนี้ skill X ขว้างหิน อันนี้ skill C อันนี้ skill V อันนี้ skill Z ในร่างแมมมอส X แล้วก็ C เฮ้ย ทำไมพี่รู้สึกว่าผลควันมันแรงกว่าเนี่ยครับ ไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่า รู้สึกว่าผลควันมันแรงกว่า แมมมอส เหมือนหนังเรื่องไอเอดเหมือนกันนะ ใช่ไหม ช้าง ช้าง ช้างก้านกล้วย <laughs> เหมือนก้านกล้วยกับช้างในไอเอดอะ เอามารวมกันนะครับ โอเคท่านผู้ชม <laughs> ก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะสำหรับการรีวิวผลใหม่ทั้ง2ผลนะครับผมแถมผลหนามไปอีกผลหนึ่งนะฮะก็ขอขอบคุณแล้วกันเนาะน้องๆทุกคนนะครับที่รับชมกันจะจบด้วยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเราด้วยเนาะก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะก้านกล้วยขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายนะครับผมบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
Of things we know.